ซีดีธรรมบรรยาย ชุด จากจิตวิทยาสู่จิตภาวนา โดยพระพรหมคุณาภรณ์ ปอ.ปยุตโต วัดญาณเวศกวัน ตำบลบางกระทึก อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม บรรยายเพื่อการถ่ายทำวีดิทัศน์ สำหรับนิสิตในโครงการฝึกปฏิบัติทางจิตตามแนวพุทธศาสตร์ ภาควิชาจิตวิทยาการศึกษาและการแนะแนว มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ที่สถานพำนักสงฆ์สายใจธรรม เขาสำโรงดงยาง อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรา บรรยายเริ่มตั้งแต่วันที่ 28 สิงหาคม พุทธศักราช 2534 ครั้งที่ 10 เรื่อง หลักการทั่วไปของสติปัฏฐาน
เจริญพรท่านผู้สนใจ การเจริญภาวนาทุกท่าน วันนี้ก็จะได้พูดในหัวข้อต่อไป ซึ่งเป็นหัวข้อใหญ่ คือเรื่องหลักการทั่วไปของสติปัฏฐาน หัวข้อนี้ก็สืบเนื่องมาจากหัวข้อก่อนที่ได้พูดไปในคราวที่แล้ว คือเรื่องจากจิตภาวนา สู่ปัญญาภาวนาตามวิธีสติปัฏฐาน หัวข้อนั้นก็ มีความหมายซึ่งเป็นลำดับอยู่ว่า จากจิตภาวนาก็มาสู่ปัญญาภาวนา และปัญญาภาวนานั้นก็เป็นไปตามวิธีสติปัฏฐาน ในเมื่อได้พูดได้เห็น มาตามลำดับ จากจิตภาวนามาถึงปัญญาภาวนา ทีนี้ก็มาถึงตอนของปัญญาภาวนาตามวิธีสติปัฏฐาน เราก็เลยจะมาพูดกันถึงเรื่อง หลักการทั่วไปของสติปัฏฐานนั้น เพื่อให้การเจริญปัญญาภาวนาตามวิธีของสติปัฏฐานชัดเจน อย่างไรก็ตามอาตมาก็จะให้ข้อสังเกต เกี่ยวกับความหมายของหัวข้อเรื่องสักหน่อย คือหัวข้อเรื่องเก่าที่ว่า จากจิตภาวนาสู่ปัญญาภาวนาตามวิธีสติปัฏฐานนั้น เราเข้าใจกันเป็นว่า จากจิตภาวนา มาสู่ปัญญาภาวนาตามวิธีสติปัฏฐาน หมายความว่าเราพูดถึงวิธีจิตภาวนาที่เรียกว่าสมถะ จบแล้วเราก็ออกจาก จิตภาวนานั้น มาสู่ปัญญาภาวนาและปัญญาภาวนานี้ตามวิธีสติปัฏฐาน ตามความหมายนี้ก็เท่ากับว่าสติปัฏฐานนี้เป็นเรื่องของปัญญาภาวนา อันนี้เป็นความหมายอย่างที่เราเข้าใจกัน แต่ว่าเราอาจจะให้ความหมายใหม่ได้ ความหมายใหม่นี้ ก็คือว่าที่จริงนั้นสติปัฏฐานใช้ได้ทั้งจิตภาวนา และปัญญาภาวนา หมายความว่าสติปัฏฐานเป็นวิธีการที่ใช้ปฏิบัติ ได้ทั้งสมถะและวิปัสสนาหรือว่ามีสมถะและวิปัสสนาอยู่ด้วยกัน บำเพ็ญไปด้วยกันได้ ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วเราก็จะต้องให้ความหมายหัวข้อที่ผ่านไปแล้วนี่ใหม่ แทนที่จะเข้าใจเป็นว่า จากนั้นเป็นออกจาก ว่าออกจากจิตภาวนามาสู่ปัญญาภาวนาตามวิธีสติปัฏฐาน เราก็ให้ความหมายของคำว่าจากนั้นเป็นว่าตั้งแต่ ก็จะได้ความหมายใหม่ว่า ตั้งแต่จิตภาวนาจนถึงปัญญาภาวนาตามวิธีสติปัฏฐาน หมายความว่าใช้วิธีสติปัฏฐานหมด ตั้งแต่เรื่องจิตภาวนามาจนถึงปัญญาภาวนา อันนี้ก็เป็นการที่จะเรียกว่าเล่นคำกันก็ได้ ก็ตีความหมายสมัยแกนว่าในที่นี้ เราอาจจะเหมือนกับพูดในหัวข้อเดิมนั่นเอง คือ วิธีปฏิบัติตั้งแต่ จิตภาวนามาจนถึงปัญญาภาวนาตามหลักสติปัฏฐาน เอาละ จะเข้าใจตามความหมายเดิมหรือความหมายใหม่ก็ตามก็ให้รู้ว่า สติปัฏฐานนี้ ใช้ได้ทั้งจิตภาวนาและปัญญาภาวนาพร้อมในตัว แล้วเราก็จะได้ดูเรื่องนี้ต่อไป ที่ว่าทำได้ทั้ง จิตภาวนาและก็ปัญญาภาวนาพร้อมกันนี่ก็คือหมายความว่า ใช้สติปัฏฐานทั้งในแง่ที่ว่าทำจิตให้สงบมีอารมณ์หนึ่งเดียวคือว่าเป็นสมาธิ แล้วก็ใช้สติปัฏฐานนั้นในการทำให้เกิดปัญญารู้เท่าทันความจริง ได้ทั้งสมาธิได้ทั้งปัญญา ทีนี้ถ้าพูดในแง่หนึ่ง ในความหมายแบบชีวิตประจำวันเนี่ย เราอาจจะพูดว่า เรา ปฏิบัติตามหลักการสติปัฏฐานนี้ จะช่วยให้เราได้สัมผัสชีวิตจิตใจของตนเองด้วยสมถะ แล้วก็มองเห็นหรือรู้จักชีวิตจิตใจของตนนั้น ด้วยวิปัสสนา คือสมถะนั้นทำให้เราได้สัมผัสกับจิตใจและชีวิตของตนเอง แต่ว่าสัมผัสแล้วก็ยังไม่แน่ว่าจะรู้จักเข้าใจมองเห็นแจ้งจริงหรือไม่ แต่วิปัสสนานั้น จะเลยจากสัมผัสไปอีกคือทำให้มองเห็นเข้าใจรู้จักตัวเอง เราสัมผัสความจริงของตัวเอง เราสัมผัสตัวเองด้วยสมถะและเราก็รู้จักตัวเอง ด้วยวิปัสสนา แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะรู้จักชีวิตจิตใจของตนเองเท่านั้น มันจะมีความหมายที่ขยายกว้างออกไปถึงรู้จัก ชีวิตและโลกทั้งหมดด้วย